สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำตำเส้นเล็กจ้า ซึ่งเห็นเขาฮิตกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาลวกหน่อไม้ฝรั่งสีขาวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ลูกชิ้นไก่ที่เราเคยทำไว้ลงไปจ้า วันนี้เครื่องก็มีไม่เยอะนะคะ ก็มีแค่นี้ละค่ะ <laughs> ค้นอะไรในตู้เย็นเจอก็ใช้อันนั้นแหละค่ะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อ เราก็จะมาลวกเครื่องเตรียมไว้นะคะ เวลาตำจะได้สะดวกสะดวกเนาะ ตั้งแต่ทำลูกชิ้นเป็นก็ไม่ได้ซื้อลูกชิ้นอีกเลยค่ะ เอาจริงๆ เมื่อก่อนนะ ไม่ชอบลูกชิ้น ไม่ค่อยกินลูกชิ้นนอกจากลูกชิ้นปลา แต่ตอนนี้คือทำกินเป็นจ้ะ ทำเองไม่ซื้อเลยจ้า พอลวกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตำพริกค่ะ เราก็เหลือไว้แค่เส้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาลวกหลังจากที่เราตำเครื่องส้มตำเราเรียบร้อยนะคะ วันนี้จะทานไม่เผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกลงไปประมาณนี้ค่ะ ลืมใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่ตามหลังได้ แล้วก็มะเขือเทศเหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปเยอะๆเลย จะได้อร่อยๆ อันนี้เป็นตำเส้นเล็กครั้งแรกของเรานะคะ มารอดูว่าจะเป็นยังไง จะทานได้ไหม จะน่ากินหรือเปล่า <laughs> มะนาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ เหมือนเดิมจ้า น้ำปลาร้าสองยี่ห้อค่ะ ใส่ลงไปผสมไปเนาะ จะได้อร่อยอร่อย แล้วก็มาโคเลโคเลยั่วๆให้เข้ากันจ้า เห็นเขากิน เห็นเขาทำมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ไอ้เราก็อยากจะลอง แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสเนาะ วันนี้มีโอกาสแล้วจ้ะ อ่ะ ใส่เครื่องลงไปนะคะ ลูกชิ้นไก่แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะลวกเส้นนะคะ แล้วเราก็จะไปผ่านน้ำเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาเทลงในครกของเราได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ตำเส้นเล็กของเราเป็นยังไงคะ น่าทานหรือเปล่า สีแบบนี้เหมือนจะไม่เผ็ดนะคะ แต่อยากจะบอกว่าเผ็ดออกหูเลยจ้า กินกับผักชีที่มีอยู่น้อยนิดของเรา <laughs> เป็นยังไงคะ น่าทานไหมเอ่ย